สวัสดี
ผมในช่อง Ninjago และ
ว
ท่านบิดนี้
ก็
วันนี้ผมจะพามาดู Catjitsu นะครับ ก็คนที่มาเอาข้อมูลตรงนี้มาให้ผมนะคลิปตอนแรกผมไม่รู้จักหรอกกับ Catjitsu เนาะแต่ทีนี้จากที่มี ช่อง YouTube แล้วผมมาจาก Ninjago Fan Infinity นะผมที่เอามาให้ผมนะแบบว่าเอาข้อมูลมาได้นะ Catjitsu นะครับเลยผมมาพูดนะผมมาข้อมูลตรงนี้นะครับผมมา ก็ Catjitsu น่ะคือรูปแบบการดัดแปลงจากสปรินจิสึที่คิดค้นโดย
นี่
นิเนโกะนะครับ แล้วหลังจากที่เธอน่ะ
ออก
จาก master สปรินจิสึท่านแรกไปประกอบด้วย ท่าใหม่ หลายท่าที่อนุญาตให้ผู้ใช้กระโดดขึ้นหรือลงโดย
ใช้
ท่า หมุนสปรินจิสึ
คำ
ประวัตินะครับผมคำสาปของ
ไอ
ยามณีแมวตายย้อนอดีตนะครับผม จาก แปลงร่างเป็นแมวที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์โดยใช้เวทมนต์ มืด
นี่
จากโกก็ผสมผสานการฝึกฝน สปรินจิสึ เข้ากับความสามารถทางกายภาพและลักษณะเฉพาะที่พัฒนามา ขึ้นใหม่เพื่อสร้าง Catjitsu ขึ้นมาโดยฝึกฝนศิลปะนี้เป็นเวลา10 ปี จึงจะเชี่ยวชาญได้ หลายทศวรรษต่อมา Ninjago ได้ใช้
ได้
Catjitsu ต่อสู้กับ monster ตัว Catjitsu นะ Catjitsu ต่อสู้กับ monster ด้วยตัวหนึ่งจากหลายตัวที่เธอ
อัน
เชิญมา
ใน
ปีก่อนๆเพื่อช่วยปรมาจารย์สปรินจิสึท่านแรกหลังจากได้พบกับนิเนโกะ
อีก
ครั้งในเวลาต่อมา พี่น้องทั้งสองคือจึงตกลงกับเธอให้สอนศิลปะต่อสู้แก่พวกเขาโดยแลกกับการที่ทั้งคู่จะได้อัญมณีที่นิ เนโกะอ้างว่าถูกขโมย โอ้พูดเดี๋ยวเขามาผมพูดถูกแล้วอันนั้นน่ะ Catjitsu ถูกแล้วผม Catjitsu ถูกแล้ว
ต่อ
มาเมื่อพี่น้องทั้งสองฝึกฝน Catjitsu สำเร็จแล้วทั้งสองก็ใช้ศิลปะการต่อสู้เดินทางผ่านภูเขาที่มีอัญมณีแคท อีเย่ ตั้งอยู่ ก็คือว่า Catjitsu ก็คนที่คิดค้นน่ะคือนิเนโกะเนาะนิเนโกะเนาะที่น่าจะเป็นผู้หญิงนะครับผมน่าจะเป็นผู้หญิงนะก็เธอเนี่ยได้ออกจาก นั่นแหละได้ออกจากสปรินจิตท่านแรกไปแล้วไปคิดค้นเทคนิคของตัวเองนะครับผมมาจนได้คิดค้น Catjitsu ขึ้นมาซึ่งข้อมูลตรงนี้น่ะ Catjitsu น่ะรู้สึกว่าเป็นมาจากของจริงเนาะจากทางเลโก้เลยแต่ว่าทีนี้ทางทีมงานน่ะไม่เคยเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับ Catjitsu มาก่อนนะเนาะก็เลยข้อมูลที่ทุกคนไม่เคยรู้ทุกคนนี่คือทุกคนรู้แต่สปรินจิสึสปรินสลายสิ้นตอนนี้แล้วก็ Catjitzu ด้วยใช่ไหมครับผม แต่สิ่งที่ทุกคนไม่เคยรู้ก็คือ Catjitzu นะ ก็ต้องขอขอบคุณ Ninjago Fan Infinity นะผมที่เอาข้อมูลนี้
มา
ให้ทุกคนทราบกันนะครับผมมาที่มาบอกผมแหละว่ามันมีเทคนิคนี้อยู่อะนะครับต้องขอขอบคุณเขาด้วยนะครับผมมา ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงหรือว่ามีอะไรเดี๋ยวผมจะมาพูดอีกทีหนึ่งนะครับผมต้องขอตัวไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ก็ เห็น กด
subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปของผมนะครับผม
สวัสดี
ขอตัวเราก่อนสวัสดีครับ